สวัสดีตอนเช้า สุหมู่เจ้า สุผู้สุคน <laughs> วันนี้เราจะมากินข้าวเมนูอะไรคะเนี่ย
ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตผสมอะไร
ข้าวโอ๊ตผสมกล้วย
ข้าวโอ๊ตผสมกล้วย อันนี้คือข้าวโอ๊ตผสมกล้วยนะจ๊ะ
แล้วก็แอปเปิ้ลด้วย
แล้วก็แอปเปิลด้วย โอเค มามิ มามิ มามัม กินข้าวนะคะ ใครกินข้าว คนเก่งอ้าปาก แซ่บเด้ อู้ แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้ อ่ะ คำต่อไปค่ะ แซ่บหลายเด้ แซ่บหลายเด้ โอ้ คือแซ่บเลยวะ อร่อยจังเลยค่ะ ตาตีบๆ ถ้าใครกินแล้วตาจะได้ไม่ตีบ มัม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  อร่อย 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 อ่ะ คำต่อไป Seuraava lusikka. Lusikka. อันนั้นนี่ ฮือว่า ฮือว่าตุ๊ดเตอ ข้าวโอ๊ตผสมกล้วย แซ่บปะลูก อ่ะ คำต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม โน ห้ามเป่าเล่น เอาเร็ว เอาเร็ว อร่อยจังเลยค่ะ อ่ะ Seuraava ผู้ใดเก่งมากี่คำหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ลูกฝรั่งเอ้ย ลูกฝรั่งด่างแดง ลูกฝรั่งด่างแดง อ่ะ กินน้ำไหม กินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมคะ คือแซ่บแต่ว่า อุ้ย อร่อยจังเลยค่ะ อ่ะ โอเค โอเค คำต่อไปแล้วนะคะ บอกพี่ๆ FC กิน แซ่บเอ้ย เก่งจังมา เก่งจังมา อ่ะ กลืนก่อน อันนี้ข้าวโอ๊ตผสมกล้วย เอาเร็ว กล้วย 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 อร่อยค่ะ อ่ะ อ่ะ ใหญ่ๆ เลย โอ้ย เข้าดังมาแล้วลูกกูเอ้ย อ่ะ คำต่อไป อ้ากว้างๆ อุ้ย อร่อย นับ1 ถึง 10 แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอมมะละกึกกึย มะละกึกกึย มะละกึกกึย เปียก โอมมะละกึกกึย มะละกึกกึย มะละกึกกึย อมาม อ่ะ FC อยู่ไหนคะ FC อยู่ไหน พี่พี่ป้าป้าอยู่ไหนคะ อ้าว ทั้งกินทั้งคายออก ทั้งก้นออกค่ะ อ้าว อ้าม แซ่บเด้ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ อ่ะ กินน้ำไหมคะ กินน้ำไหมคะ อร่อยจังเลย จะหมดแล้ว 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 อ้าว เก่งจัง โอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย เช็ดปากก่อน ลมแรงมากเลย อ้าว อ้าว โอ้โห โมโห โมโห เอา เอา เร็วๆ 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 กลืนไป กลืนก่อนเนี่ย โอ้ โอ้ย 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 อ่ะ โอ้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ป้อนอยู่ค่ะ ป้อนอยู่ค่ะ อ่ะ อิ่มสติ อิ่มอยู่บ่ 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 ใส่เบิงรู้อิ่มอาปากบ่อิ่มนะอิ่มบ่ อิ่มบ่ อาไหมถ้าไม่อาคืออิ่มแล้วนะคะ อา อิ่มสติ อิ่มสติ กินน้ำ อ่ะ พอแล้วใช่ไหมคะ โอเคพอแล้วพอแล้ว
กินเจ้าแดกกระด้งแขงด้งขา กินเจ้าแดกกระด้งแขงด้งขาเก่งจังเลย ใครเก่งจังไอ้ปรบมือปรบมือ นาริตะเก่งจังปรบมือค่ะ นาริตะขา
อ่ะพ่อก่อนนะ
มีเวลาบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เอาเลยนิดเดียวเองลูก
กินอยู่ค่ะ กินน้ำค่ะ
กะ กะ มันเก่ง
ปากนะย่ำดูดนะ เว่ปากเว่ ปากเว่ ทานอาหารทุกเช้าทุกเย็น ไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ต แล้วก็ผักผลไม้แอปเปิล แล้วก็อะไรนะ เอียงก็อะโวคาโด ข้าวโพด พอหรือยังคะ บ๊ายบาย FC ก่อนเลยไปใกล้ บ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายจ้า ทูจาก่อนเด้อหนูอีหลาไปนอนก่อนเด้อ ทูจ้าเด้อทูจ้าทูจ้าทูจ้าบ๊ายบายจ้า